นี่เราก็ มาที่ร้านที่ผม ฝากขายมีดอยู่นะครับ วันนี้เหลือ2เล่มครับ
เหลือก็ไม่ได้ไปตั้งนานแล้วว่าจะไป
สินค้าที่ร้านนั้นก็มีเยอะแยะมากมายครับ
ไอ้พัดน่ะ
ครับ
ช่วงนี้น้ำผึ้งป่า
มันทำเดี๋ยวนี้มันทำขาย
ครับ
แม่นะ
เม็ดมะม่วง ขนมงา
เวทที่ห้วยเสือเฒ่าก็มาที่ร้านเรณูโอท็อปได้นะครับ ตั้งอยู่ที่กะเหรี่ยงคอยาว แม่ฮ่องสอนนะครับ บ้านห้วยเสือเฒ่านะครับ
ถ้าไม่ได้มาเที่ยวก็สั่งออนไลน์ได้ ขนมงาถั่วลายเสือ
ครับ
ไม่รู้จะไปทางไหนเนาะ กินแล้วก็ดู โทรศัพท์ จนตาลายเจ็บตูดไปหมดเลยนั่งอ่ะ
นี่เป็นขนมงานะครับ
อยากได้อะไรอ่ะ นั่ง
เดี๋ยวนี้
นี่
มัน ฝากบ้าน
นั่งไปนั่งมาหิวข้าวแล้วมานั่งเนี่ยเย็น ร้อนไหมไม่ร้อนนั่งตรงนี้ ข้างล่างนี่เย็นสบายเลย
นี่ครับ มีให้ชิมด้วยนะครับ
ใกล้ๆจะหมดไป
หมวกก็มีนะครับ ของฝาก จากแม่ฮ่องสอนครับ ครับ นี่น้ำผึ้งป่านะครับ ของแท้นะครับ
น้ำมันงา
อันนี้น้ำมันงานะครับ แท้ 100% ครับ สั่งได้ครับ ส่งนี่ส่งฟรีหรือเปล่าครับ
ถ้า 1,000 บาทขึ้นไปฟรีค่ะ
อ๋อครับผม 1,000 บาทขึ้นไปนี่ส่งฟรีนะครับ มา อุดหนุนกันได้นะครับที่ร้านเรณูโอท็อปนะครับ อยู่ที่ห้วยเสือเฒ่านะครับ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ
ต้มน้ำแตกแล้ว อะไร งานดี
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนทำมีดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวมีดไปเรื่อยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปบริจาคให้กับโรงเรียนนะครับให้กับเด็กนักเรียน ไม่ใช่ไปทำร้ายกันนะครับเอาไป ซอยนี่ครับ ต้นกล้วย ให้อาหารหมูครับ นะครับวันนี้ ก็จะมาทดลองให้ดูนะครับ นี่ครับ โอ้ย คมมากเลยครับ โอ้ย เกือบจะโดนตากล้อง ทีเดียวครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ซอยดูตรงนู้นนะครับ ทีเดียวครับ ตามมาเลยครับตากล้อง วันนี้เรามีตากล้องครับ ทุกวันนี้ถ่ายเองครับ ครับผม ส่วนมากเขาก็จะวางกล้วยอย่างนี้นะครับแล้วก็ ครับผม เยี่ยมครับ คมดีครับ ครับ นี่ก็อีกเล่มนะครับ วันนี้บริจาค2เล่มครับ คราวที่แล้วก็บริจาคไปแล้วรอบหนึ่งครับ พอดีว่าเขาต้องการอีกครับก็เลยทำให้อีก2เล่มครับ นี่ก็ทำครัวนะครับมีดทำครัว ทำมาจากตลับลูกปืนนะครับ ผมครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมและรับฟังครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ